โอ้ยเมื่อยนี่พ่อแม่พี่น้อง จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้าวันนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้มา ปาดขาเห็ดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปาดแล้วก็สิได้ ล้างเรียบหยังเรียบร้อยค่ะล้างต้มไว้อาจใส่ตู้เย็นไว้แต่กินยาม ยามดำนาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ค่ะแม่บ้านก็ได้ซองกระดงเลยค่ะมื้อนี้ ก็สิได้มาปาดขาก่อนค่ะ ปาดพ่อแม่พี่น้อง อันแม่บ้านไปแต่เช้าแม่จ้าแต่หกโมงจนว่าเดี๋ยวนี้บ่าย สิบ่ายสองแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไปคักไปแน่ ไกลอีหลีเด้อค่ะ ไกลอยู่ดิ ว่ามัน จากบ้านแม่บ้านฮอดโพนพิสัยพุ่นล่ะหม้องไปเก็บเห็ด เฉลี่ยแล้ว โอ้ยเห็นบ่แม่พี่น้องเห็นบ่ดอกเห็ดนี่แม่บ้านเทิงเก็บเทิงสะออนดอกเห็ดมันงามพ่อแม่พี่น้อง ตัวแล้วน้ำลายไหลพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เห็ดอันจมูกหมูแม่บ้านก็สิก้อยเด้อค่ะ บ่เคยกินดอกได้ยินเพิ่นว่าก็เลยสิก้อย อู้สะออนมื้อนี้ค่ะเบิ่งแหน่ อันแม่บ้านมักกินบานๆจังซี่ล่ะค่ะว่าแซ่บแต่ว่าจุ่มๆจังซี่บ่มักค่ะ มื้อนี้ สะออนสะออนเห็ด ก็สิได้ไปเก็บไก่ติพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านแม่บ้านบ่ทันออกเลยค่ะ แห้งคักพ่อแม่พี่น้อง ขนาดฝนตกแห้งยังมันแห้งคัก ต้องฝนตกมาอีกก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องเห็ดจั่งสิออกทางบ้านแม่บ้าน อันลางคนเพิ่นไปเก็บเพิ่นก็บ่เอาขาเด้อค่ะ สมมุติว่าขึ้นจั่งซี้เพิ่นก็สิปาดออกเอาแต่ดอกไหมคะเอาแต่ดอกมาเลยเดะอันนี้แม่บ้านกินเทิงขาเลยค่ะว่ามันแซ่บ บัดนี้ไปเก็บอยู่โคกกัน เสียเวลาปาดขาแม่บ้านก็สิได้มาปาดอยู่อยู่นาพี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บใส่ตาเก็บใส่ตาเลยไหมค่ะ ก็สิได้บ่เสียเวลาเทิงเก็บเทิงปาดเทิงเก็บเทิงปาด อันแม่บ้านใจบ่เย็นพอค่ะแม่บ้านเป็นคนใจร้อนแหมพ่อแม่พี่น้อง เห็นเพิ่นปาดโอ๊ยปาดบ่ได้ดอก คนใจร้อนไปนั่งปาดขาเห็ดจั่งซั้น แม่บ้านก็เลยได้ต้องมาเฮ็ดอยู่ อยู่นาพี้ค่ะ โอ๊ยพ่อแม่พี่น้องมาล้างซอยกันเด้อบัดนี้ค่ะ เฮ็ดจั่งใดสิต้มแล้วง่ายนี่ อันแม่บ้านบ่ล้างดอกค่ะ อั่นต้มน้ำร้อนร้อนเลยค่ะ เห็นว่าก็ลูบดินออกอยู่ดอกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องลูบดินออกจักหน่อยอยู่ดอก ยามไปเก็บก็มันมันพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ายามมาล้างแหมค่ะคร้านคร้านเว้าซื่อๆเถาะ ยามมาล้างกับคันๆซะละพ่อแม่พี่น้องส่วนสิล้างแล้ว แม่บ้านมันเก็บเห็ดไหมคะ พอดีมื้อนี้เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนแม่บ้านก็เลยมัน ก็เลยมีโอกาสได้ไปเก็บเห็ดเก็บหาวนำเพิ่น เห็นบ่คะบ่เห็นตอนเก็บก็เห็นตอน มาปาดขาก็ได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มึงนี่ แม่บ้านสะออน ดอกงามเขาบ่ค่ะนี่ ดอกงามคักเนาะ ขายาวเจินเทินเจินเทียนอยู่พวกนี้ อืม วันนี้แม่บ้านก็สิได้ ปาดขาต้มเด้อค่ะบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเฮาทางเพจและทางช่อง YouTube นำค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้พวกเฮาเสมอมาค่ะเว้าผิดเว้าถูกพันลิ้นพันกันไปนำล่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ค่ะเป็นตาแซ่บหายบ่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ เห็ดจมูกหมูแม่บ้านก็สิยำเด้อค่ะ พอเลยน้ำลายไหลพ่อแม่พี่น้อง อันไปเก็บเห็ดจังซี่เห็นเห็นเห็นดิบ เห็นเห็ดดิบๆจังซี่ก็น้ำลายไหลไหมพ่อแม่พี่น้องอยากกินไหม เห็ดแจ่วนะ แจ่วบักนาวสมๆแล้วก็ ลวกเห็ดขึ้นแล้วบัดนี้ ตุ้ยกินไหมค่ะโอ้ยแซ่บบ่แล้วน้ำลายไหลพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยน้ำลายไหลว่าแล้วก็ได้ คนอื่นคือสิบ่เป็นคือแม่บ้านดอกค่ะแม่บ้านไปเก็บเห็ดเห็นดอกดิบๆนี่ก็น้ำลายแตกเด้อค่ะนี่ อยากแม่พ่อแม่พี่น้อง ต้มใส่ใบสีดาหอมห่วยๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตะกี้ก็กินบ่เป็นดอกแม่บ้านมาอยู่อั่น หนองคายกินเป็นเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินเล่นนี่แล้วก้อย อัน เฮ็ดแจ่วส้มขึ้นซะแล้ว ตุ้ยกินมันโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ลูกชายก็กินเป็นเบิดค่ะนี่ ลูกชายก็มีแต่ผู้มักเห็ดเห็ดขม แม่นแท้เป็นยำแม่งแซ่บพ่อแม่พี่น้อง อืมยำแม่งแซ่บเด้อค่ะ แล้วง่ายป่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่อนซ้อนซาดเด้บัดนี้เก็บมาแล้วก็ได้ มันเก็บอยู่แต่มันล้าง ขี้คร้านล้างก็ว่าเนี่ยเว้าก็บ่ถูก คลิปนี้แม่บ้านก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะคลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ของเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะมื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวมาสวัสดีค่ะบ๊ายบาย